สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเจ้าตัวโปรแกรม OBS ต่อนะฮะ เราจะมาทำอะไรกับ OBS เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมปุ๊บขึ้นมาก่อน ตอนนี้สังเกตตัวนี้นะฮะ OBS ของผมเนี่ย ตอนนี้ ผมจะกางฉากหลังไว้ เห็นไหมฮะ ลงทุนเนี่ยนะผมสั่งซื้อออนไลน์ นะฮะ สั่งซื้อออนไลน์ ระยะห่างนี้ประมาณมือแตะถึงนะฮะ ห่างไป นะฮะ สั่งซื้อออนไลน์มา100 กว่าบาท เกือบ200ไหมครับ สั่งซื้อออนไลน์มา เห็นเขาทำกันก็เลยอยากจะทำมั่งนะฮะ ทำใช้ green screen อยากทำมั่ง ก็เลยไปซื้อมา แล้วก็เอามาขึง นะฮะ ขึงเดี๋ยวจะให้ดู นะขึงเพดานนะฮะ เข่งมีแค่เนี้ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ แล้วมาตัด เอามาให้มันอยู่แต่เฉพาะตรงนี้ นะ ขึงเห็นไหมฮะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองมาพูดถึงตรงนี้ ทำ green screen ทำไมต้องเอาฉากหลังมาวางไว้ ก็ จะได้ไม่เห็นอะไรที่มันรกๆอยู่ข้างหลัง นะฮะ และอย่างหนึ่ง เราอาจจะ add ภาพต่างๆใส่เข้าไปได้ นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นตอนนี้ ผมอยากจะใส่พื้นหลัง ผมอยากจะใส่พื้นหลัง นะฮะอยากจะใส่พื้นหลังเข้าไปอย่างเงี้ย จากเดิมที่เรามีอยู่ในซีนที่1เนี่ย เดี๋ยวผมขยายตรงนี้หน่อย จะได้เห็นชัดๆนะ ฮะ จากเดิมที่เรามีในซีนที่1เนี่ยนะฮะ เราจะมี video capture อยู่ตรงนี้เห็นไหมเราคลิกตัวไหนตัวนั้นจะแดง อันนี้คือ Windows Capture คือกรอบทั้งหมดใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้คือ Video Capture ก็คือตรงนี้ เราจะเปลี่ยนพื้นหลังแล้วก็คืออยู่ที่ Video Capture นะวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆ ก็คลิกขวามันลงไป เลือกฟิลเตอร์ครับ เลือกฟิลเตอร์ พอเลือกฟิลเตอร์เข้ามา เราจะได้เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ เอฟเฟก ในเอฟเฟกตัวเนี้ยนะพอดีข้างล่างมันหน้าจอผมมันเล็กไม่พอ หดซะหน่อย ของเพื่อนๆอาจจะเห็นเลยนะฮะแต่ของผมนี่มันต้องหดถึงจะเห็น มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นี่นะ ของส่วนนะ ส่วนบนกับส่วนล่าง เรามาทำที่ส่วนล่างนะครับ Effect Filter กดเครื่องหมายบวกเข้าไป Chroma Key เห็นไหมฮะ เห็น Chroma Key ไหมฮะ คลิกเข้าไป ตั้งชื่อตามนี้เลย โอเค สังเกตนะฮะ ตรงนี้ เราจะเลือกเป็น Green Screen นะเป็น green นะ เพราะหลังเป็นสี green นะตรงนี้เป็นการปรับยิ่งมืดนะตอนนี้มืดไปไอ้ตรงนี้ของเราก็จะเป็นจุดๆๆๆๆเราปรับตัวล่างนิดนึงนะดูสิ นะฮะ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมมานี่ก่อน คือตอนนี้ที่ห้องผมเนี่ยมันจะมีตัวนี้อันนึง แล้วก็จะมีไฟข้างบน ไฟซึ่งตอนนี้มันจะสว่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีสว่างมากเลย นะฮะแล้วก็จะมีไฟด้านหน้าผมอยู่ดวงนึง นะไฟด้านหน้าดวงนึง มีแค่เนี้ยนะไฟในห้องมีแค่เนี้ย นะดังนั้นผมก็จะปรับ คือตรงนี้ฮะจะปรับเนียนไม่เนียนเนี่ยมันอยู่ที่อุปกรณ์จริงๆนะฮะมันอยู่ที่อุปกรณ์ว่าไฟ ตั้งไหมคือถ้าเพื่อนๆมีตังลงทุนก็อาจจะซื้อไฟข้างหน้าส่องเข้ามานะพอดีผม ไม่ได้ซื้อไฟมาเราลองเล่นดู นะมันจะอยู่ที่อุปกรณ์ถ้าเรามีสามารถตั้งไฟอะไรพวกนี้ได้ มันจะช่วย ให้เราปรับง่ายขึ้นผมดึงตรงนี้ นะปุ๊บ ไอ้ข้างบนไฟมันสว่างเกิน มันอยู่ใกล้หลอดไฟ มันอยู่ใกล้หลอดไฟ พอปรับข้างบนหายตัวผมก็จะล่องหนไปด้วย ผมเอาแค่นี้ก่อน นะ ผมเอาแค่นี้ เดี๋ยวผมลองปิดไฟข้างบนหัวนะ ผมลองปิดไฟข้างบนหัวแล้วนะตอนนี้ไฟบนหัวไม่มีแล้ว ปุ๊บ คุณจะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นว่านี่คือผมเนี่ยอันนี้คือเงาคือเงาที่มันไปสะท้อนกับ เห็นเงาไหมฮะเงาที่ไปสะท้อนกับผ้าเขียว โอเคสมมุติผมเอาแค่นี้ก่อนจริงๆตรงนี้มันสามารถปรับ สี ขาวดำทั้งนั้นนะ ตรงนี้ ปรับลงหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ พอปรับได้กด close เลยเห็นไหม ข้างหลังเราก็จะนี้ จะไม่เห็นละแล้วผมก็จะเป็นทะลุ ไปเดี๋ยวผมย้ายหน้าจอไว้ฝั่งนี้ นะฮะ ย้ายหน้าจอไว้ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือการทำฉากหลังให้โปร่งใส เอาใหม่เดี๋ยวผมปรับใหม่ double click ครับตรงนี้นิดนึง ผม ไม่ใช่ double click สิโทษที ปิดก่อนนะฮะ คลิกขวาครับ ฟิลเตอร์ ครับตรงนี้มานิดหนึ่งขอโทษ นะฮะคลิกที่ chroma key เราก็ต้องมานั่งคอยปรับ คือตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีไฟพร้อมนะมันก็คงจะปรับไม่ยาก สังเกตดูไหมฮะ นี่เงา เราจะเห็นเงา เดี๋ยวผมจะใช้ไฟจากตรงนี้ นะนิดหนึ่ง ส่อง ปึ๊บ เปิด แล้วผมเนี่ย เอาไฟส่องข้างหลัง เอาไฟส่องตัวนี้ เห็นไหมฮะ เงาก็จะไม่เห็น เงาหัวผมก็จะไม่เห็น ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะหายไป เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะฮะ แล้วผมเอาเนี่ยลง นี่เงามันมา เพราะว่า ตอนเนี้ย ไฟผมมีอยู่ด้านหน้า มันก็เลยส่องมาผม แล้วก็ไปกลายเป็นเงาด้านหลัง นะฮะ อันนี้คือเงา เนี่ยผมเอาไฟส่องเข้าไป ดังนั้นเนี่ยการจะเซตตรงนี้นะฮะ เซตค่าสีตรงเนี้ย ให้มันเนียน ดีไม่ดีเนี่ย นะ มันจะอยู่ที่อุปกรณ์ด้วยนะถ้าเพื่อนๆมีไฟพร้อมอะไรพร้อม นะ เซตให้แสงบนผ้าเนี่ยมันเท่ากันหมด นะฮะ แล้วก็ ตั้งไฟให้มันดูดีหน่อย เซตไฟให้มันดูดีหน่อย ภาพที่ออกมามันก็จะเนียนนะฮะ ก็จะเนียน เนี่ยผมเอาไฟส่องเห็นไหม ถ้าเอาลงปุ๊บเห็นเงาด้านหลังอยู่ พอดีผมมีแต่ไฟด้านหน้า ไฟด้านบนด้านบนผมปิดไปแล้วนะ ด้านบนผมปิดไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ ตอนนี้เกิด อันนี้คือมันจะเป็นโปร่งใส นั่นหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่า เราก็จะเป็นโปร่งใส แต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนบอกว่า เราต้องการจะ ผม โค้ดตรงนี้ก่อน เราต้องการจะเป็นภาพ เอาเป็นภาพมั่ง นะฮะ เอาเป็นภาพตรงนี้ property ตรงนี้ เรามาดู เลือกภาพใช่ไหมฮะ เลือกภาพเดี๋ยวนะ ผมลืมเอง เกิดลืมชั่วขณะ Camera Config Video ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาผมลืมซะแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ นะฮะ ปึ๊บ ฟิลเตอร์ มันจะอยู่ที่ฟิลเตอร์ แล้วก็ chroma key ไม่ใช่ chroma key นี้จะเป็นการ ปรับแสง นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว ผมจำ ลืมเฉยเลย นะฮะ เห็นไหม ทำเองลืมเอง อยู่ที่ property อ๋อ ไม่ใช่อยู่ในนี้ครับ โทษที นะฮะ อ่ะ มันอยู่ที่นี่ครับ มันอยู่ที่เรา add อยู่ในนี้เราจะต้อง add เพิ่มเข้ามาอันหนึ่ง นะฮะ ขออภัย ขออภัย กดเครื่องหมายบวกครับ ปึ้ง นะฮะ บวกอะไรครับ บวก Media Source อันนี้ไม่เอา ไม่เอา เราเอาบวก Image ครับ เราจะเอารูปภาพใส่ใช่ไหม Image ตอบโอเคครับ กด Browse ครับ แล้วเราก็ไปที่ Picture เราก็หารูปดีๆสักรูปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูซิผมมีรูปอะไรที่มัน ดูดีบ้าง ไม่มีเลยเหรอ เอารูปอะไรดี ในดาวน์โหลดมีไหม ไม่มี รูปหลานผมนี่ก็ได้อ่ะโอเคปุ๊บใส่เข้าไป ตอบโอเค นะฮะ เอาละ ตัวนี้ ผมจะต้องเอาตัวนี้ไว้ข้างบน ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็อันนี้ก็ขยาย อย่างนี้ นะอันนี้เป็นการ เอารูปใส่เข้าไปข้างหลัง นะฮะ เอารูปใส่เข้าไปข้างหลัง นะก็ ถ้าเพื่อนๆคล้ายๆกับว่ามี background อะไรเป็นของตัวเองแล้วอยากจะพูดอะไรปุ๊บ เพื่อนๆก็ใช้วิธีนี้ นะเอารูปอะไรก็ได้ใส่ไปข้างหลังนะ วางไว้ตรงนี้ ตอนนี้สังเกตว่ามันก็ไปบัง พอดีวิดีโอ Windows Capture ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ตอนนี้เลย ในกรณีนี้อาจเพื่อนๆอาจจะมีเป็น background ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไป มันก็จะ ช่วยได้นะฮะ อันนี้คือ background ที่เป็น image เป็นรูปภาพผมลบใหม่ นะฮะ ผมลบใหม่ ถ้าผมใส่ background เข้าไปอีกอันหนึ่งปุ๊บแต่ผมอยากได้เป็น media source นะฮะโอเค กด browse ครับ เกิดเพื่อนๆมีภาพ movie อย่างผมมีภาพนี้ เป็น movie ปึ๊บ ตอบโอเค เนี่ย ใส่ มันทับหน้าผมเพราะว่า เราต้องเอา video capture ไว้ข้างบน เห็นไหม ก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็สามารถ นั่นได้ นะฮะหรือ อ๋อนะ คือทำไมหายไป นะฮะ media source เรา double click นิดนึง นะเราต้องให้มันวน loop ครับวน loop วน loop ภาพ movie ให้มันวน loop ถ้าเป็น movie นะถ้าเป็น movie เนี่ย ปุ๊บให้มันวน loop มันจะได้ไม่หายนะฮะมันจะได้ไม่หาย แล้วเราสามารถใส่เข้าไปอีกได้นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปอีก ปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโทษที no ผมจะใส่เข้าไปอีก นะฮะ media ผมจะใส่อะไรอ่ะ ใส่อีกใส่อีกนะฮะให้มันดูตื่นเต้นเล่น นี่ตัวนี้ ปึ๊บ ตอบโอเค ใส่ตัวนี้เข้าไปไอ้ตัวนี้ให้ไว้อยู่ข้างหน้า นะฮะให้ไว้อยู่ข้างหน้า นะ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าปึ๊บ แล้ว เหมือนกันครับมันเป็นสีเขียวเราทำอย่างนี้ฮะ media source ตัวนี้ ลืมอีกแล้วเห็นไหมฮะ เราจะต้องให้มันวน loop ปึ๊บ ตอบโอเค แล้วเราก็คลิกขวาที่ Media Source ตัวนี้ครับ เลือกฟิลเตอร์ เดี๋ยวผมมันไม่ใหญ่ นะฮะกด ปุ๊บ Chroma Key ปุ๊บ แล้วก็กด close เห็นไหมฮะ คุยไปมีนี่ไป โอเค นี่คือการทำฉาก โอเคไหมฮะมันก็ดูดี ดูดีไปอีกแบบหนึ่งแล้วเราใส่เข้าไป ตรงนี้ อันนี้ก็คือวิธีการใส่ background ข้างหลัง ให้มันดูสวยงาม นะฮะให้มันดูสวยงาม ก็สนุกดี นะฮะ ก็ แต่ตอนนี้มันของผมมันยังมีเงาที่เห็น นะถ้ามันมีแสง อะไรนะฮะมีแสงช่วยอะไรข้างหลัง อาจจะต้องลงทุนนิดนึงถ้าเราจะทำแบบนี้นะฮะให้มันตัดเนียนอย่างเงี้ย นะก็ต้องลงทุนนิดนึงแล้วก็เซตหลังฉากดีๆเซตเสร็จเราก็มาเซตในนี้ นะฮะแล้วหลังจากนั้นพร้อมเราก็ start streaming เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ก็สนุกดีนะฮะ โอเคครับวันนี้เราคงแค่นี้ นะแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ